คิดว่า Nintendo Switch 2 จะป้องกันสาย dark ได้ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 5 เมษายนกันแล้วนะครับ ก็มาพูดเกี่ยวกับตัวประเด็นต่างๆของ Nintendo Switch 2 กันต่อเลยนะครับ เรียกว่าผ่านมากี่วันแล้วล่ะ3 4 5 ประมาณ 3 วันแล้วนะครับ ส่วนพี่น้องเกมเมอร์ที่เป็นแฟนๆ ของทางฝั่ง PlayStation เอง Xbox เองฝั่ง PC อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับ ผมไม่ลืมอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะมีตัวเนื้อหาข้อมูลต่างๆ เอามาพูดคุยกันนะครับ แต่วันนี้ก็ต้องขอหลีกทางให้กับ Nintendo Switch 2 กันต่อนะครับ ก็เรียกว่าความคิดเห็นต่างๆ ที่เพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นในตัวคลิปของทางช่อง aconztv ก็เรียกว่าไม่มีทางซ้ายจัดหรือว่าขวาจัดนะครับ ก็เรียกว่ามีการผสมผสานกันความคิดเห็นค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวราคา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์หรือว่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับ แต่หลายๆคนมักจะไปโฟกัสกันที่ในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์มากกว่านะครับ อย่างเช่นตัวเกม Mario Kart ตัวภาค World นะครับที่มันมีราคาน้องๆ 80 ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ระดับแบบประมาณ 3,000 บาทใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับทำให้ตัวราคาของตัวซอฟต์แวร์ PlayStation 5 นั้นดูเด็กๆไปเลย แต่อันนี้อย่าเพิ่งกระโตกกระตากกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น เกมเฉพาะบางเกมเท่านั้นไม่ได้เป็นทุกเกมนะครับ บางเกมก็ยังมีราคาอยู่ในระดับแบบ 60 ดอลลาร์ 50 ดอลลาร์ หรือว่าจะเป็น 70 ดอลลาร์อยู่นะครับ ไม่ได้ทุกเกม แต่ทุกคนก็เหมือนกับว่า เฮ้ย ถ้ามันมา 80 แล้ว เดี๋ยวไอ้ตัวเกม 80 ดอลลาร์เนี่ย มันจะยกโขยงตามมากันอีกหลังจากนั้นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับก็ขอภาวนาว่าฝั่งปูนินอย่าขึ้นราคาตัวเกมระดับ 80 ดอลลาร์เยอะมากเลยนะครับซึ่งอันนี้แหละเพื่อนๆก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะมาบอกว่าเฮ้ยมาพูดคุยกับความคิดเห็น ถ้าแบบนี้เดี๋ยวสาย dark มันจะมาไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการ จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย มันทำให้วงการวิดีโอเกมนั้นไม่มีการพัฒนา แล้วก็ตัวงบประมาณต่างๆ ที่ทางผู้พัฒนาลงทุนไป เรียกว่าขาดทุนเจ๊งเจ๊งกระบงกันได้เลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการ เล่นตัวซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าไอ้วิธีการซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันคือ ตัววิธีที่ทำให้ ทางฝั่งผู้เล่นเนี่ย save ในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์ได้เลยทีเดียวใช่ไหมครับคงจะมีแต่ในเรื่องของตัวค่าฟงค่าไฟเท่านั้นใช่ไหมครับซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ ในวงการวิดีโอเกมแทบจะทุกแพลตฟอร์มไม่สามารถที่ จะบอกว่า ต้องเจอแล้วกันนะครับ ต้องเจอกับไอ้เจ้าวงการสาย dark เนี่ยเข้ามาก่อกวนแทบจะทุกยุคทุกสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง PlayStation 5 เอง หรือว่าจะเป็นในทางฝั่ง PC นะครับ ก็โดนก่อกวนอยู่ตลอดนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าทางผู้พัฒนาของตัวเกมเกมนั้นๆนะครับ ก็มักจะใส่ในเรื่องของตัวมาตรการการป้องกันต่างๆ กับตัวเกมต่างๆ อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะป้องกันเหล่าแฮกเกอร์ในการเจาะระบบของตัวเกมนั้น และถ้าเราลองมาย้อนดูกับของทางฝั่งปูนินนะครับกับตัว Nintendo Switch ตัวรุ่น 1 นะครับ ผมขอเรียกว่า Nintendo Switch 1 แล้วกันนะครับ กับตัวรุ่นแรกที่วางจำหน่ายในปี 2017 นะครับว่ามันเจออะไรกันมาบ้าง ก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องเป๊ะ 100% ในเรื่องของตัวไทม์ไลน์นะครับ แต่ก็ น่าจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้ตอนที่ Nintendo Switch เปิดตัวมาในปี 2017 นะครับต้องบอกเลยว่า แทบจะไม่ได้มาสนใจเลยนะไอเรื่องสายดงสาย dark นะครับเพราะอะไรล่ะเพราะว่าในเรื่องของตัวการแสดงในเรื่องของตัวประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้งานหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ของตัวเกมที่เอามาเล่นกับ Nintendo Switch ในตอนนั้นต้องบอกนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะว้าวและมันมีความเจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับแต่พอหลังจากนั้นนะครับเมื่อ Nintendo Switch วางจำหน่ายไปนะครับประมาณสักประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณสัก4เดือน5เดือนนะตีเอาไว้ประมาณครึ่งปีนะครับก็จะเริ่มเห็นข่าวๆนะครับที่ค่อนข้างที่จะช็อกพอสมควรเลยนะครับกับการเจาะระบบของตัว Nintendo Switch นะครับโดยการใช้เทคนิคของการใช้ตัว Soft Mod นะครับไม่ต้องมีการติดตั้งตัวฮาร์ดแวร์แต่อย่างใดนะครับก็จะเจาะระบบเข้าไปในตัวเครื่อง Nintendo Switch ตัวนั้นได้นะครับโอ้โหเรียกว่ามันสร้างความปั่นป่วนให้กับทางฝั่งปูนินอย่างมหาศาลนะครับและเราก็จะเห็นทาง Nintendo เองก็ไม่ได้แบบนิ่งนิ่งนอนใจนะครับเขาก็จะมีมาตรการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตในเรื่องของตัวเฟิร์มแวร์ของตัวเกมต่างๆที่จะออกมาหลังจากนั้นนะครับที่จะต้องมีการ request ของตัวเฟิร์มแวร์ใหม่ๆนะครับซึ่งส่วนเฟิร์มแวร์ก็คงจะมีการปิดในเรื่องของตัวช่องโหว่ต่างๆทำให้การเจาะระบบต่างๆมันมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวการเปลี่ยนโมเดลเครื่องเลยนะครับทำการปิดกั้นในเรื่องของตัว chipset นะครับของทาง NVIDIA ให้มีความรัดกุมมากขึ้นนะครับหรือจะเป็นตัวมาตรการที่จะบอกว่ามันคือมาตรการขั้นเด็ดขาดเลยนะครับนั่นก็คือการแบนตัวเครื่อง Nintendo Switch นะครับถ้าหากทาง Nintendo ตรวจสอบได้ว่าเจ้าตัวเครื่องนี้มันมีการออนไลน์เพิ่มขึ้นมานะครับและใช้ตัวซอฟต์แวร์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์เข้าไปปุ๊บโอ้โห ทำการแบนตัว ของตัวเครื่องตัวนั้นเลยออกจากตัวระบบทำให้ตัวเครื่อง Nintendo Switch ตัวนั้นไม่สามารถใช้ตัวระบบ Nintendo ออนไลน์หรือว่าตัวระบบออนไลน์ของทาง Nintendo ได้นะครับเรียกว่ามันใช้งานได้เพียงแค่ทางด้านออฟไลน์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับตรงส่วนนั้นนะครับก็ถือว่าทาง Nintendo ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็เลยทำให้มามองว่าแล้ว Nintendo Switch 2 ล่ะมันจะป้องกันนะครับกับเหล่าแฮกเกอร์ได้หรือเปล่าซึ่งผมก็เชื่ออีกนะครับว่าตัวยอดขาย Nintendo Switch มันจะเตะตาให้กับเหล่าพวกนักพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆอยากจะลองวิชาให้เข้ามาทำการเจาะระบบอย่างเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากทาง Nintendo ไม่สามารถที่จะป้องกันนะครับกับการเจาะระบบตรงส่วนนี้ได้นะครับมันอาจจะเข้ามาสู่อีหลอบเดิมนะครับกับตัวมาตรการต่างๆที่ทาง Nintendo จะใช้เหมือนกับทาง Nintendo Switch 1 ไหมนะครับนั่นก็คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์หนีไปเรื่อยๆนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการออกตัวโมเดลใหม่หลังจากนั้นไหมนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการแบนนะครับของตัวเครื่องนั้นๆเลยนะครับแต่ถ้าเรามามองดู ดีๆนะครับเหมือนกับทางฝั่ง Nintendo เองก็ เหมือนกับ
System can adapt to suit your situation,
มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของ ผู้เล่น
however you like to play.
นะครับที่จะเข้า มาสู่ตัวระบบแพลตฟอร์ม
In TV mode,
ของทาง Nintendo เองนะครับ
use the dock to play on a bigger screen.
อะไรล่ะเพื่อนๆลองสังเกตกันดูกับ
In tabletop mode,
ตัวซอฟต์แวร์ เกม
place your system however you like using the stand
ที่ ปล่อยออกมาในวัน ที่ 2 เมษายน
and share a controller with a friend.
ที่ผ่านมาใช่ไหมครับจะเห็นเลยว่าตัวเกมหลายๆเกมนั้น
In handheld mode, play anywhere you go.
จะมีการชูจุดเด่นในการเล่นแบบ multiplayer นะครับหรือ ว่าการเล่นใช้
With these three play modes, you can enjoy playing whenever and wherever you want.
ตัวระบบออนไลน์ของ ทาง Nintendo นั่นเองนะครับเรียกว่าพอมันเข้าสู่ตัวระบบออนไลน์ นี้มันก็จะทำให้
All together,
Nintendo นั้นถือไพ่เหนือ
anytime, anywhere.
นะครับ
Let's take a look at some features of Nintendo Switch 2 and how it's improved from the Nintendo Switch system.
และก็มีการ ตรวจสอบได้ ว่าไอ้เจ้าคนคนไหน เนี่ย ที่ ใช้ตัวซอฟต์แวร์ถ้าเกิดว่ามันโดนเจาะระบบแล้วใช่ไหมครับจะโดนแบนได้นะครับและ ตัวเกมต่างๆที่ใช้ตัวระบบออนไลน์
Both the left and right Joy-Con 2 support mouse controls, so you can also play certain games using two mice,
หรือการเล่นแบบ multiplayer มันก็เป็นเกมที่ มีความสนุกมากกว่าการเล่น เพียงแค่คนเดียวอย่างแน่นอนนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าตัวเกมหลายๆเกมนะครับก็คงจะโดนใส่ในเรื่องของตัวการใช้ฟังก์ชัน
like this. By adjusting the audio balance between the ranges,
ระบบออนไลน์ หรือว่าในเรื่องของตัวระบบ multiplayer เนี่ยเข้ามานะครับและดีไม่ดีนะครับไอ้เจ้า
well,
ตัวอุปกรณ์
it's handy for connecting a USB-C camera
ฮาร์ดแวร์อย่างเช่นเจ้าตัวคาเมล่าตัวนี้แหละนะครับที่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยหลงใหล
or charging in tabletop mode.
กับการใช้ตัวระบบออนไลน์ของทาง Nintendo มากขึ้นแทบจะเกือบทุกเกมนะครับที่จะใช้เล่นบนตัว Nintendo Switch 2 นะครับเมื่อ
You can play Nintendo Switch 2 games,
มันเป็นแบบนี้ นะครับ
as well as compatible Nintendo Switch games.
ก็ต้องบอกเลยว่า จะทำให้พฤติกรรมของทาง
Physical and digital games are supported.
ฝั่งผู้เล่นเองนะครับแทบจะ ไม่ได้สนใจเลยกับการใช้ตัวเครื่อง Nintendo Switch ในทางด้านสาย dark นะครับมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทาง Nintendo เองอาจจะพยายามที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับในเมื่อมันไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้แบบ 100% แล้วกับตัวสาย dark ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากตัวระบบ Ecosystem แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ของตัวเกมนั้นมันมีการผสมในการใช้งานกันจนทำให้ผู้เล่นนั้น รู้สึกว่าโอ้โห สตังค์ที่จ่ายไปเนี่ยมันดูคุ้มค่าและมันมีความสนุกที่หาบนตัวแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ได้ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทางสาย dark ของทางฝั่งเครื่อง Nintendo Switch 2 ได้เลยเช่นกันนะครับอันนี้แหละผมก็มองว่าทาง Nintendo เองก็เหมือนนะครับก็เหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้เล่นเองนะครับว่าให้เข้ามาสู่ตัวระบบออนไลน์เนี่ยให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวมุมมองความคิดเห็นของผมนะครับในเรื่องของตัวสายดงสาย dark ถ้าหากมันเกิดขึ้นกับ Nintendo Switch 2 แล้ว Nintendo Switch 2 จะใช้วิธีไหนมาตรการไหนนะครับที่จะทำให้ ความร้อนแรงในทางด้านสาย dark เนี่ยมันดูไม่มีความสำคัญไปเลยนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้กันในตัวคลิปนี้นะครับว่าสายดงสาย dark เนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนกันเนี่ย กับ Nintendo Switch 2 นะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้สำหรับในวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ